สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแชร์โพสต์ Facebook นะครับ ราคาถูกขึ้นไวนะครับ โดยให้เพื่อนๆมา search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM-TH ตรงนี้นะครับจะเจอเว็บไซต์ KMM อยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ ให้เราทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับ ผมก็จะคลิกลิงก์ไว้ให้นะครับ ทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ การกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกด้านล่าง 2 อันนี้นะครับทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ หรือหากไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail โดยตรงได้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็น บริการของทางเว็บไซต์ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังแต่ละรายการนะครับ ว่ามีอะไร บ้างนะครับ ยอดเงินของเราก็จะแสดงอยู่ด้านบนนี้นะครับ ยอดเงินที่เยอะอย่างนี้ก็มาจากการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ ที่ผมได้ เคยทำไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนด้วยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ แชร์นะครับ ให้เราทำการเลือกหมวดหมู่นะครับ เป็นFacebook แชร์นะครับ แชร์โพสต์นะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับผมจะเลือกเป็นบริการที่2นะครับบริการแรกเลยแล้วกันนะครับ ง่ายดีนะครับ จากนั้นก็ทำการคัดลอกลิงก์โพสต์นั้นมานะครับ มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ พิมพ์ปริมาณแชร์ที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสาธิตดู100 แชร์นะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีระบบก็จะแจ้งครับว่าเราได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะครับ ก็จะได้เลขออเดอร์มานะครับ ให้เพื่อนๆทำการ จดไว้นะครับ หรือสามารถมาย้อนดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อก็จะมีรายละเอียดที่เราเคยซื้อไปทั้งหมดอยู่ในนี้ รวมทั้งปริมาณและราคาด้วยนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการเติมเงินทางเว็บไซต์มีช่องทางให้เราเติมเงินเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น QR Code อั่งเปา Wallet True Money Wallet หรือแม้กระทั่งคริปโตก็สามารถเติมได้นะครับ เพียงแค่พิมพ์จำนวนเงินลงไปนะครับ กดเติมเงินก็จะมีขั้นตอนการเติมเงินขึ้นมาให้เรานะครับ ส่วนบริการแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์จะ มีบริการแนะนำเพื่อนให้เรา 5% จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ โดยหากเราทำการคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อไปแล้วมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายที่ได้เติมเข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มียอดรอจ่ายอยู่ 2,000 นะครับ โดยผมทำยอดรายได้รวมไปทั้งหมด 17,000 แล้วนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมแบบนี้ก็ลองทำตามดูได้นะครับ ต่อมาวิธีการติดต่อแอดมินก็จะมีอยู่ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตั๋วและ LINE นะครับ สามารถแอดเข้าไปได้นะครับ ก็จะมี QR code ให้เรานะครับ ทีนี้มาดูยอดแชร์กันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ เวลาก็ผ่านไปไม่นานนะครับ ไม่ถึง 5 นาทียอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หากใครนะครับที่ต้องการเพิ่มยอดแชร์ราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ